มองมองมาบอกว่าตาของเธอเป็นหนึ่งแต่เธอจะรู้ตัวไหมน้องคนที่มองหัวใจข้าหนึ่งเห็นเธอพี่ยืนเก้อตะลึงพอพี่ซึ่งตาเจ้ามองมา พี่วันในตาหัวใจไม่กล้าส่งตาแทนใจ ตาบอกอย่างไรขอเพียงยิ้มให้ส่งใจแทนตาพี่มองไปก็น้องมองมาเมื่อสบสายตาจนฟ้าเอ็นเอียง สองตาเบืองตาเบืองพี่จะไปให้นอนเฮียงเอาแนวจำคือแก้วบอกว่าตาคักแล้วแนวยิ้มอิ่มใจหากบ่ได้ยันป่านแบ่งศักดิ์ศรีกับพี่บ่มีขิงแข้งบ่ได้แบ่งคำเบาพ่อใจเจ้าส่งไล่น้องใส่ย่อนว่าทนบ่ได้จังลงเอินว่าลายลายเอ้ยลายพ่ออยากตายเป็นเสือบัดหาสวมขิงกายแทนได้คือว่าแน่เด้อลายเอ้ยลายเอ้ยแน่ว่ามักจังกาจ่าเบาบ่อายหัวใจพี่นั่นมันอดกลั้นทั้งรักทั้งหวั่นกลัวเสียใจภายหลังเต็มใจจะบอกให้น้องฟังพี่รักแต่นางเสื้อลายคนเดียวเสื้อแดงนั้นก็งามดีเมื่อจากกันนี้พี่คงเหงาใจ เสื้อขาวงามตาใช้ไหลเหตุไฉนให้ยิ้มใจกังวล คงจะมีคนรักหลายคนมองดูสับสนหัวใจวุ่นวายเสื้อลายพี่นี่ขอจองบอกให้น้องนั้นจงเห็นใจ เสื้อเขียวก็งามตาใช้ไหลเสื้อลายห้ามใครพี่จองไว้แต่นานความหลังนั้นเมื่อถามเลยย้อนเสื้ออายมาเพื่ออยากบอกซ่อนเจ้าผู้งามตาหน่วยกำตาตำตาสูงตาพ่อลุงถามหาพ่อแม่นตาของเจ้าตาคนเว้ายามงานเขาโหเว้าพะโลดอกลาจะสร้างอายว่าล้วนตาพี่ส่วนเจ้าซองมองมาเป็นภาษาหัวใจก็เบิ่งตาพ่อหูบ่เป็นครูสิบ่เอาบ่ลาพี่นี่เป็นชาวนาคืออายสิเอาบ่สะเดคำเอ่ยคำเอ่ยอายมารอให้เว้าอยากฟังเจ้าคิดเห็น คงนอนรำเค็ญถ้าเธอได้เห็นแล้วพี่เป็นคนเมา พี่นอนซึมเศร้าอยากให้เขารู้เราภายใน จะพาให้ดูห้องหัวใจพี่จะบอกให้รักคนเสื้อลายไม่ไหวพี่คิดถึงเธอวันนี้ได้เจอพี่สุขใจเหลือแสนเป็นบุญที่ได้รู้กับแฟนคงเป็นสายแน่นสร้างสมกันมาแก้มปลาลาสายตางามเอ่ยแก้มเปยเลยนุ่งเสือลายงามคองแก้มอ่องต้องให้มองมาพี่แน่อย่าสิเปิดแพ้แลเห็นได้บ่เลี้ยวพี่เว้าเกี่ยวก็เจ้ากับบ่หัวซากะอดสหันห่างตากะอวยมาหาบ้างหัวใจวางหรือมีแฟนแล้วไปพี่พ่อใจมักเจ้าจึงลมเบาบ่อายอย่าให้อายเป็นกระต่ายไม้ปองก็เจ้าบ่เหลียวมามองสองตาดอกมายิ้มสองตาดอกมายิ้ม
แม่ครัว อุ้ย มาม่าสวยแท้ โอ้ย แม่ครัว อุ้ยมาม่าสวยจังฮะนี่
เตรียมของได้เนาะ
เฮ้อ บุย โอ้ยมาสวยกับมาสวยโพดมาวัดก็ได้ <laughs> โอ้มันยังอยู่ข้างศาลาอีกแล้วนี่
ปวดเหี่ยวยาปะเหี่ยวแตกเสียบาดเพิ่นเนาะเนี่ย
เป็นแต่
หากินมึงเอ้ย
อุ้ยเนาะ มาวัดกับมาสวยโพดเอาปาดนมตีนี่
เอากระนุ่มล่ะผู้ใดว่าทาดพนม
ปาดความลูกนิมิต <laughs> เอาแม่ครัวผู้ใดจ้างมานอนนี่
ไม่บริจ้างมาเดี๋ยวเรายินข่าวว่าสิบวชกับบักอือเอาบักคุ้งมาห้อมหมูซื้อนี่แหละค่ะ
ไม่เป็นสาวคือเป็นหยังนี่
เอาก็เป็นสาวล่ะเนาะ
<laughs> ปา
นี่
ด ให้ถามซะเถอะ
เอาบ่เคยเห็นคนงามสิ
ให้ถามซะเถอะ
ถามไม่หยัง
จังไหนจังกล้าเกิด
โอ้
หรือมงปากมันเนี่ย อุ้ยให้ถามแม่ถอแม่ขั้ว
ถามไม่หยัง
แต่พัดเกิดมาพ่อแม่ยิ้มใส่จักเทียบ่
เอาก็ยิ้มใส่ละไอ้นางยังไม่ลูกคน
วิเรายิ้มใส่ย่ามใดวะ
ตอนตกเฮียนก็ตกน้ำสาง สั่ง
อันย่ามกินข้าวเพิ่นคืออื่นกินพ่อหมูอยู่ตี
เอาก็กินพ่อมูละไอ้นาค
ปืดยางขาพระเข่าถวยพ้นบ่บูดตี
โอ้ยเพราะว่าเป็นหมาตายได้ล่ะ
อุ้ยย่ามสงกรานต์มีผู้เอาหน้าหมูจักเทียบ่
ผมไม่พอได้หดนางดอกไอ้นาคนางยังไงพ่อสานางกระโตเราจะซื้อนี่ล่ะค่ะ
โอ้ยถามจะถอดจะมันของใจ
ถามไม่หยังก็ถามจังไรเจ็บไปเฉียดแห้ง
เอานมหยังมาแลนหน้าแลนหลังเลย
ขอมาหมักเกามึงใส่แม่นุ่มนี่ก็ได้
โอ้ยถามจะถอด
ถามไม่หยัง
จังไหนจังกล้าเกิด
โอ้
น้องๆอะไรแบบแบบ
ไฟสาย
ไฟสายโอ้ยขี้เดียดกูย่านกูหนีไปบวชอยู่วัดป่าอยู่เด้อบ่เนี่ย
มาห้อมบุญห้อมท่านจังไหนมาว่าไม่ออกจังสั่นจังสี่เฮ้ยบักตาสะ
อ๋อ เอามาด่ากูอย่างอีเตเซ
ไหว
อีนี่แม่
อุ้ยหน้ากันจังมาด่าไม่ออกจังสี่ฮะนี่แม่เฮ้ยบักอืดปืด
อาปาดพ่อมึงจักขุติมกาดาที่เอ็ดเป็ด
ไหว
ห่วย
กูไม่
ดาวดาวนี่
เครียดแห้งแท้
อ๋ออ๋อเป็นอย่างอีกครับนี่
บักตาตีบ
ไม่อย่างอีตาสวด
โอ้
อีนี่แม่ ไอ้สุภาพกูไปบวชวัดป่าซะ
ไหนพี่รูปร่างพี่อ่ะ
รอไหม
ไหนดูหน่อยสิคะ ทั้งหลัง และทั้งข้างล่ะ ทั้งข้างนี้ล่ะและทั้งหน้าล่ะ
ไม่หยังหล่อไหม
ไอ้หน้า
ไม่หยัง
กิน
ป้าโทษอีแม่ขั้ว
มันหยัง
อีงำ จังไหนยังกล้าเกิด อีเตเซ
มาว่ากูงำวันนี้เม
จังไหนยังกล้าเกิด
บ่ต้องกินต้องอยากจักจังจักแน่หรอก
บุ้ย
มาห้อมบุญห้อมท่านเอาว่ากูกินวันนี้มีป้ากูง่ำวันนี้มี บ่ต้องกินต้องอยาก
โอ้ย
จะให้แห้งแล้ว
หาบเข้าบ้านแล้วฮะนี่
เครียดโพดเครียดโพ อันไหนกระไดผสมกูหาบืนบกบืนบากมาห้อมบุญห้อมท่านหาไปเอ็นมาเพราะว่ากูง่ำกับ
เอาที่ไปใส่อีก
ง่ำกับสร้างของกูเพียง
<laughs> อาพุ่นนี้ อันโยมพออันโยมแม่กำลังสิมาพุ่นแม่
แม่นลีตัวละ
นางไวๆอยู่พุ่นน่ะ
นากอ้ายอีแม่มาพอดีตอนนั้นน่ะ
ฮะ มาพอดีแล้ว อย่างเร็วๆแล้วไปอย่างอันผู้สาวผู้บ่าวซ้ำน้อยคู่นี่ คากดอกขั้นสีซอยกันในบ้านใกล้สิพ่อถิ่มไข่เหมือนทุกคนแล้ว สร้าง
จมเมียงลูกเอ้ยจมเมียง
โจมตัวบ้านเมียเพิ่นเขาบ้านมาได้เจ้าของหัวตะออกมา
เฮือนเฮาเป็นบุญเป็นท่านพี่น้องเพิ่นก็ว่าตุ่มโมโหมหาข้าวหาน้ำสู่เพิ่นอยากเพิ่นกินอยู่
คือบ่ซ้อนเพิ่นมากินวัดอู้แม่ครัวหัวตะมาเนาะ
อุ้ย สมมากินว่าจะได้ก็อยากอาบ้านอยากอาเมืองเพิ่นตัว
เฮ็ดจังไหนมันสวยแล้วเด้บัดนี้ มันสิสวยกว่าเด้นี่
บัดนี้ก็สมมาผู้เฒ่าซะลูก
สมมาผู้เฒ่าใช้ละหมอนข่อยได้ล่ะ
เออ เอาสมมาผู้เฒ่าซะ
อันนี้เด้
คำเขียวนั่งอยู่บ้านเวลาผ่านงานบุญ เดินลงเฮือนหมู่คนเขาเบา แม่ของเราทำขายหนากะมันแลนทันตาให้คนเว้าเขาได้ ห่วง นั่งจับกันเป็นคุมความนินทาว่าแม่เจ้าเป็นนานายสาว พาลูกสาวไปไม้อ้างหนักอยู่วังจะลืมอาย ตีความหมายเป็นแนวทางให้หมู่คนจน ความนินทาก็เลยสมขมใจเอ้ยจนอายา ความเฮือนโตตกถึงวางเป็นแนวเหม็นให้สาตึง เป็นน้ำเจ้าแม่ผู้เดียว เหลือใจ เด โอ้ยปาดที่โตคำคนเว้ามาคือป่านไม่ทางแท้น้อ นอสั่งมาสั่งอีเมให้บ่ไอหนาให้เรื่องแดงสั่งมาคือกันแกงลูกสาวอยู่บ่เป็นสุขในครัวเฮือนมันถูกบัดข่าวมาถึงบ้าน อีเมเอ้ยอีเมอยู่ว่าสร้างอยู่พาลูกสาวไปอวดนาคอยู่วัดจนคนเว้าคนซาอ้อมคุมอ้อมควงอยู่ น้องสาวโตก็คือกันดีสวยอีหยังก็บ่ขัดขันเราไว้เป็นใจไปน้ำกันออดหลอดอีเมมือนี่หูโตว่าเจ้าของทำผิดแล่นสลอไปสวนม่อนแต่เศร้าพุ่นนะ บ้า มือนี่ล่ะเมแล้วก็บ่อยู่เขียวสิไปจัดการน้องสาวสามคนน่ะเบิ่งกันมันเป็นใจไปน้ำกัน ยองข้อมันตายพร้อมกันละมือนี่ คำเขียวนางอยู่บ้าน เวลาผ่านงานบุญ ในยามนี้คำเขียวเกี่ยวโกดโพดประคำสัวหายมาต้องทุกยาม คิดบางกำตั้งแต่พ่อพ่อท่านตายแสนสบายในหูอุ่นใจไปหลายเท่า คนถือหน้าคำดีบ่มีสัว แม้เราทำเกินตัวพ่อก็ยังทาตอนห่วงห้ามอยู่ฟัง บัดพ่อตายแม่ก็เลยคิดตัง เอาแต่ใจตูพัดแต่พ่อใช้เสาแม่เราก็คือบาง เลยนักหนาเดินนั้นมา บ่อยู่ ความเบ้าใหญ่กะเฮาผู้คนอับอายคือลูกเต่า เป็นน้ำเจ้า อีแม่นาง เหลือใจ เด ฟังวอนถึงยามนอนก็ว่าเว วังเวไม่มีใครสนใจ คุณยาน้องนี่เป็นชะไหน จึงไม่มีใครได้คู่อยู่เฉย หรือชาติก่อนน้องนี่เป็นโมลาชาตินี้เกิดมาจึงไม่มีคู่เชยอบอุ่นได้แต่นุ่นแค่น้อยน้องพูดอย่างเปิดเผยฉันนี่ไม่ปิดบัง ฟัง ลำลอง ลำลองทำน้องคนแจนแฟนฟังนางลอมสามแจงจังคืน นำแล้วทืน แล้วทืนเตอเตินทั้งกองมันทำน้องลำเดินส่งแฟนทางใต้ ฟังลำลอง ลำลองทำน้องคนแจนแฟนฟังนางลองสามแจงจังคืนนำแล้วทืน แล้วทืนเตอเตินทั้งกองมันทำน้องลำเดินส่งแฟนทางใต้
สามันแล้วกายมาบุญบวชแม่ของตัวคือดังบาทเสนอหน้าบ่อาย สาวแสงเดือนมีแต่ได้หลีอยู่ดอกคือกบ คนนินทากล่าวคนคำให้ เดือนไงงามคือกับฝ่ายมากับกายดำดัง ตาตาตกหรือวางแม่ทำเสียในเทือนั้นตอนต่างห่วมบุญ ความแม่เว้าเปิดปองให้ชายเที่ยว ลาที่สาวตำมีรอยเปื้อน เดือนเอ้ยเดือนสังมาสาว แนวมันด่าของเราเที่ยวไปเว้าบ่เข้าทาง บ่ตามใจก็ห้องด่า บ่อายเฮือนผู้อยู่ไกล ตัวเลยได้แต่นางซึม ในข่าวนี้
เอ้ยเดือน
ยังละ
น้องบอกแล้วว่าอย่าไปตามใจอีแม่เล่าคักแน่หลาย เราไปวัดย่ำใดคนเว้าพื้นแล้วแตกโคบโคบอยู่แม่เอื้อย
แสงดาวเอ้ย ตกเมื่อยามศักดิ์ศรีเสียงคงเหลือเพียงความเว้าซา คนนินทาไปเคืองบานเป็นน้ำเจ้าแม่ผู้เดียวเว้าเรื่องเอ่ยเพราะอยากมุดดินหนีผลได้ละดาว
น้องบ่อยากไปวัดอีกให้เอื้อย
คักเนาะแม่เราพาไปหาผัว เป็นจังใดมันได้บ่
โอ้ยเอ่ยเขียวก็อยังมาเว้าสิน้องหลาย มันละ
เว้าใส่จังไหนมุโตเป็นใจไปน้ำกันนั่นตัวจังแลนหอบสาดหอบหมอนไปเป็นหยังจะบ่มากเอาฮอดเฮือนหุ่นเขากองเม่งเขา
จักผู้ใดสิเป็นใจไปเนาะอีแม่แล้วก็คุ้มให้ไปไว้ล่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวดอก เรียกงานการสร้างนั่นเขาไปเล่นไพ่ปอกเด้งมายังอึ่งตึงอยู่คือเก่าสิมาคิดต่อเขาตีบ่ฮู้จักว่าเขาขี้ข้านตี
ยายเขียว
โอ้ยเอื้อยเขียวเนาะ
เจ้าสิมาไหว้น้องมันก็บ่แม่นได้เอื้อยต้องไปไหว้อีแม่นตัว
ว่าอีเมจังไหนคนเฒ่าหรอกสิกล้าเถียงคนตี
เนี่ยบัดยายเขียวก็บอกให้แต่น้องไปด่าเพิ่นแท้ซั่น
สูนั่นแหละไปด่าโลดเป็นผู้ย่าผู้ยิ่งหูจักรักนวลสงวนตัวเจ้าของในแม่รักศักดิ์ศรีเกียรติยศเจ้าของในแม่ให้คนให้เว้าอ้อมคุ้มอ้อมควง เฮ้ยจะมาบ่อยากอายเนาะเว้าไปเว้ามากูสั่ง
ตั้งยายเขียวนั่นล่ะ
เอื้อยเขียวกับอีแม่จักผู้ใดดีผู้ใดสัวเนาะล่ะ
เพราะปั่นกันนั่นละเอื้อย
เว้าหยังกับบ่ย่านน้องย่านนุ่งอยากอาย
<coughs> เดือนพากันนั่งจมหยังอยู่น้อน้องลา
บ่ได้จมหยังดอกอายัน
ไอ้สายันนั่งน้ำได้บ่
อ้าวนางแม่อายัน ท่านได้กินข้าวแลงมาไปละอาย
กินแล้วเดือนกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี่
พักกินกินข้าวแลงกับมะขามหวานตัวอาย ดาว
เป็นหยังเอื้อย
ท่องกาว อยู่เว้ากับไอ้สายันกับไอ้ท่องเติมภายในเด้อล่ะเด้อ
จ้าเอื้อย
เอื้อยสิไปหายากับน้ำออกมาให้เพิ่นดอกเด้อล่ะ
อายัน ไอมาแต่ใส่อายกินแรงละบ่
กินแล้ว
อายันเป็นอายมาแต่เฮือนสาวใดน้อจังเคยได้ยางมาทักพี่แม่อาย
เอาดาวคือถามยังสั่นน้องลา ว่าไอ้บ่ได้มาแต่เฮือนไผแล้วฟังได้ดาวเด้อไอ้สายันสิเว้าสู่ฟัง
จ้าอาย
ดาวนางเอ๋ย
เป็นหยังอาย
ไอ้บ่เคยเที่ยวบ้าน ยุ่งเกี่ยวคนใด มีเฮือนเดียวเที่ยวลัดอยู่บ่เป็นแล้วทางอาย
แล้วเมียนมาน้อ
ในหัวใจอยากมาเว้ากับเธอมือลอยเถือ แต่ก็กลัวแม่เจ้าจ้าให้ดาประจานแนวตัวเป็นคนถูกบ่ลาสีกวง ดวงจิตอายทางในไข่บ่ม คิดหอดนางแต่ละมือนอนได้บ่อิ่มตาเอาตนลุกย่างวนเปิงบาน ปันใดน้องสิยอมชายอายมาแต่ง หรือมาดคาราคาแพง ย่านอายสู่บ่ใด หรือใดน้อง บ่ลันควม คำแพง ดาว
เป็นยังไอ
อายบ่เคยไปไสแล้วมีคนเดียวอายตั้งต่อ เหลือแห้งอายบอกพอเหลือแห้งอายบอกแม่แต่สาวดาวนั้นบ่พร้อมย่ำใดน้องสิลันความละดาว
สมสยามนาฟังว่าจะแปลงว่า พิจารณาให้ที่ทวนมาคือเว้าให้เหี่ยวสู้ ย่านแน่นอย่านลักหลุดล้นลวงบัดย้ำแม่ มาเห็น
แม่เพิ่นอยู่บ้านอยู่บ่ดาว
ก็อยู่ละเนาะ ย่านแต่เป็นกวางถูกบ่มียาแก้ ตาแหกทองใส่บันไดผู้เข่ง แม่เล่าสร้างนายสู่บ่โซให้ห่วมฮือ แสงดาวปกฮีไว้บ่ยอมบอกความจริง ตัวยังโซดาหักต่อเขาหมดเจียง พี่ยันเอ้ยเห็นเพียงลางทางใจให้ดูก่อน คำสัญญาขอเบาพร แสงดาวนางยังหักอาย ใช่ไหมสอน กะสวนบุญเอ้ย เดโน อาย อายัน
มียังดาว
ความหักอายมีต่อนองบ่เตียต่ำเสมอกันนั่นละ คันอายันสิมาขอดาวอีหลี รอให้แม่ดาวตายก่อนเด้ออายัน
เอา ดาวคือเว่าจึงสั่นน้องลาแม่ของดาวเนี่ยเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่มักอ้ายบ่ดาวคือเว่าจึงสั่นดาว
อายันว่าเรื่องอีแม่เราบ่มักมันก็แม่นอยู่ดอกอาย
มียังดาว
แล้วแม่นผู้ใด
เดี๋ยวนี้
ดาว
มันมาเว้ามักหักมักหัก
อีแม่เราแห่งสร้างอายแห้งเด้ออายัน
บ่
กูสิออกไปเบิ่งหน้ามันกันนะ
เอา ว่าสั่นดาวมักอ้ายสายันบ่ล่ะซั่นน้องลา
แม่นไผมันมาเว้าว่ามักหักมักหักนี่กูนอนก็บ่หลับ
เอาดาวก็มักไอ้สายันผู้เดียวละเนาะ
กูสมาอยากไล่หูแท้น้อ
อายัน อายันมักน้องว่าสันอาย
แม่นผู้ใดมาเว้า
มักอยู่
ได้แล้ว
ดาว
เป็นยังอาย
อย่าฟ้าวนอนเด้อมื้อนี้ดาวเด้อ
จ้าอายัน
ไอ้สายอยู่น้ำนางน้ำเหลนน้ำไอ้สายันโดนๆเด้อดาวเด้อ
จ้าอาย
หยุด อีดาว ฮอดสิโธ่ หน้าด้านสันด้านหยาบ ป้าทีโทป้าทีโท แม่นไผแตงสูขึ้นมาเว้ากัน เด็กเดินเที่ยงคืนแน่นอนบ่หลับ อีดาวเมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว บอกมามาให้มาเว้านำงวดนี้ พวกขยะจกฉินใจก็เขาไปนอนเดี๋ยวนี้ ไป
ดาว
ท้องเก่า มึงสิมาบ่มา มาเดี๋ยวนี้
ไปนอนซะเด้อดาวเด้อ
ป้าที่โท มาสร้างสิมาด่านใส่กูเถอะ เฮาบอกตูจักเถื่อแล้วสายยันท่องเติม บอกว่าจะมาเล่นสาวบ้านหลังนี้ บ่ต้องการคนทุกข์คนยาก พวกโตบ่ตักน้ำใส่โจกที่งกอยู่เงา หูจักว่าเจ้าของเป็นคนทุกข์คนอนาถาให้บ่หนาหน้าบ่กวงหน้าบ่ติดทางดำสามารถขึ้นมาเบ้ากับลูกสาวยายจวงจนได้ หนาด้าน
เอาเถอะแม่ ให้บ่หนาหน้าบ่กวงก็บ่ได้เกี่ยวทางซ้ายตัว เอากันไปก็มาอยู่กินเฮียนซ่านเจ้าบ่แม่นบ่เท่าแม่
เก่งกูไม่ชอบใจเลยล่ะ
บ่มักกะยาเจ้าแล้ว
ลงเฮียนนี้เดี๋ยวนี้ พวกโตจะมาเว้ากับลูกสาวในเฮียนหลังนี้บ้านหลังนี้บ่ย่ำต้อนรับนั่นนาว่าพวกโต พ่อของพวกโตเป็นคนขยะโจกเข็นใจเล่นโบกไพ่ไฮโลเล่นกุ้งไก่นะเวียกบ่หนาหน้าบ่สั่ง งานการบ่เฮ็ดหยังจักอย่างเลย แม่หยัง
ผมมาเดือนงามครับ
มึงบ่ต้องมาจิ้มใส่กูหัวล่อดอก นึกหรือว่าเจ้าไม่จวงสิใจอ่อน ปาดโธ่ ว้าย
จ้าอย่าไปด่าเพิ่นหลายแม่
บ่ได้จังไหนเมียบอกโตจักข้างแล้วบอกว่าบ่ให้มาเว้ากับบักท่องเติมบักสายยันมันเป็นคนลูกคนทุกข์คนยากลูกคนบ่ดับบ่ดีจำไว้ เรียกมันก็บ่เหตุ หน้ามันก็บ่สางมันเล่นตั้งแต่โบกแต่ไผ่ไหโลพอแม่นเป็นคนขี่ทูดกุดถังหูจักบ่ แม่เสียหาให้ผู้ดีๆกว่านี้บ่เอาติบ่ต้องการแต่คนดีอ่ะฮะ ไว้อีหล่ะ เบ้าไปเบ้ามาแม่ก็มาคือเห็นมอมบุญศรีเท เพิ่นบวชอยู่วัดตัวลูกหลามื้อนี้แต่เว้นข่อยคำพอดีแม่สิพาเอาขนมนมเนยไปฝากมอมบุญศรีลูกหลามาไปตั้งแต่เว้นยาจะไปเดึกหลายมันสิกลับขึ้นมาย่านพี่หลอกอีหลามาไป พ่อแต่กินแรงแล้วแสงไฟไต่ซองแสงตะเกียงลูกมองมองอยู่ทั้งกำวาดว่า มอมบุญสีคือสีไงลาบแนวบวชใหม่บ่ทันชินความทมินเลยลืมอายไฟโตได้โสตือ ถือเอาถุงหิวมีนมเนยเป็นของฝากอยากนำความอยากได้เคยคำขึ้นนั่งเฮือนพ่อยายว่าแล้วเคียนไก่จากเขตศาลาได้ยินเสียงเน้นจ่าท้องคองดังจน คำพูดของพี่นั้นหวานคำพูดของพี่นั้นหวานขันเหมือนน้ำตาลก้อนแก้วเมื่อใด ตักเลี้ยวก็เลยเป็นแก้วนะคังคา ถอยถอยจากนี้พี่จะได้จีบกันเลยไว้กลัวคนเขาจะเจยหน้าพ่อเตยลมเย็นหน้าพ่อเตยลมเย็นจังแม่ละการขันเตยขันลำผู้เดียวกาพมมันยกฉันสีสนาล้วนควัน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 ขันทนได้ขึ้นมาดังน้ำอยากอายน้องจบกันไหนอยากอายนางจบกันไหนขันเบาสะไม่อยากได้แฟนไม้แฟนไม้แฟนไม้ยาจะองค์ทรงสีอ่อนแอนจะองค์ทรงสีอ่อนแอนขันมีแฟนแล้วอายบ่อยากคุยเบาไปมันกะบ่ลุยกันคุยไปมันกะบ่ลายอดเศร้าเว้าสาวนางผู้อายทำพ่อกันแม่นผู้สวยจังแม่นจบจังอายคนงามงามคืออายแม่นพี่เกิดวันใดขันพี่เกิดวันที่สาวนางลำก็สิไปจังหันขันขันพี่เกิดถ้าละแม่วันจันทร์ขันสาวนางลำสิไปตากบาตรปาตนาญาตินามบาดไม้ขันสูงลำโพนั้นดอกวันนาคนงามนานันนานาทวนนาไว้รักกันนะสัญญากันไว้รักกันนะขอพูดขอจาบัดที่นี้พ่อลาบาสังไว้คนสมหวังยังอยากได้เจ้าขันเบาผู้ที่มีเมียแล้วตีผู้ที่จะมีเมียแล้วตีโอ้ยขอเมื่อนำยานเมียเจ้าหายไทยเจ้าลำทุกงามในส่วนไทยเจ้าลำทุกงามได้ส่วนมันเขามันนวลจะไปมันใจในในกะตาเจ้ากะตาเจ้า
ฟ้าสูญแสงย้ำแรงแล้ว เฮือนตูโลเป็นเป่าพี่น้องเอ๋ยสู้มือนี้บ่คือเก่าบ่มีเสียงหยอกล้อหลดคือตั้งแต่เดิม วันคืนเหงาหลอบ่คือเข้ากี่